วันนี้ก็เป็นสนามที่ สี่ แล้วนะครับผมที่ BGAT หนึ่ง BGAT สอง นะครับมารวมกันนะครับผมอยู่ที่สนามไพเฮิร์ตวันนี้เนี่ยกิจกรรมแรกเนี่ยจะมีเรื่องกอล์ฟคลินิก ซึ่งนักกีฬาของเรานักศึกษาของเราก็มาซ้อมโดยมีโปรเนี่ยประจำ กิจกรรมที่สองก็ปรับปรุงเรื่องวงสวิงนะครับโดยจะมีโปรประจำแต่ละบุคคลเลยก่อนออกรอบก่อนที่เราจะไปออกรอบ
น้ำหนักดีครับพี่เล็กลง
และกิจกรรมที่สามนะครับจะมีการออกรอบโปรก็จะตามไปดูในสนามอีกไปแก้ไขวงสวิงอีกว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างต้องแก้ไขอะไรบ้างแล้วสี่โมงเย็นเนี่ยก็จะมีการเทสมีการทดสอบมีการแข่งขัน
เอาไปพี่ครับโอ้โหอะไรเนี่ย